กล้องเอากระสุนใส่ฮะ
ไม่ที่ผมจะบอกคือ คือบางทีเราโฟกัสผิดจุดไว้กับการที่เราเป็นแค่ เราเป็นแฟนคลับ หรือเราเป็นคนแบบคนเชียร์เราโฟกัสผิดจุดไว้ ว่า ว่าเราเหมือนเป็นเจ้าของเขาอะแต่ไม่ใช่นะเว้ย เราคือคนที่คอย support เขาเว้ยเหมือนกันว่าคอย support ไม่ว่าจะด้านไหน ไม่ว่าคุณจะไม่ใช้เงินหรือไม่ใช้เงินใช้จิตใจหรือแค่คำพูดสั้น ๆ แบบว่าเป็นกำลังใจให้นะ เต็มที่นะ อะไรเงี้ย นั่นคือดีที่สุดแล้วนะสำหรับคุณเชียร์แต่ถ้าคุณใส่ไปสามพันห้าพันอันนี้เข้าใจว่าคุณจะมีส่วนร่วมกับเขานะครับ ในการเรื่องของคุณแต่ แต่ไอแบบคนอย่างเราอ่ะ เราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยนะเว้ยกับการที่คนหนึงจะเข้าคนหนึงจะออกหรือผลงานจะเป็นยังไงอ่ะ แล้วผมคิดว่าเขาไม่เดือดร้อนด้วยว่าคุณจะเลือกเชียร์หรือไม่เชียร์วะ แต่คือแต่ผมมั่นใจว่าเขาทำเต็มที่ที่สุดในแบบของเขาแล้ว ในแบบตอนนี้แล้ว ใช่คือ คือเขาทำเขาทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ เชื่อผมดิไม่มีใครไม่อยากได้หรอกตั๋วไป global อ่ะเงินดิสิบล้านไม่มีใครไม่อยากได้หรอก achievement ในชีวิตว่าประสบความสำเร็จว่าได้เป็นแชมป์ลีกได้เป็นทีมหนึ่งที่เคยไปลุ้น global เคยไป มีคนมาเชียร์เป็นหมื่นๆในเซ็นทรัลลาดพร้าวไม่มีใครไม่อยากหรอก ใช่ใช่พี่บูน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็น head of esport อ่ะเหมือนพี่อาร์ตอ่ะเหมือนเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้ ยัด option กันรัวๆเลยมาครับไฟนี้มันโถเดินฉีกมานอกบ้าน
แต่มันก็ต้องมีแบบมีแพ้มีอันนี้บ้างนะครับ
อ้อมมากำแพงด้านนอกแล้วซูมเข้าไปซูมเข้าไปและเรียบร้อยมันโถน็อกเจมไปได้ครับแต่ว่าต้อง
มีแพ้มีพลาด มีผิดหวังสมหวังนะครับ
reset ตัวเองมา pop smoke แล้วเติมเลือดก่อน
วันวันที่สมหวังเราก็อยู่ตรงนี้นะ
มาสเตอร์ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับตรงนี้ครับแล้วจะนัดไปเลยครับหวังจะเทแล้วยิงสวนเข้าไปไม่โดนครับเขาฉีกขวาออกไปก่อน
ผิดหวังทำไมเราถึงจะไม่อยู่อ่ะวะ ใช่ทุกคนทุกทีมเก่งเหมือนกันครับพยายามมาทุกทีมครับ
ธนดล
ทำไมทำไมผมรู้สึกว่า
มีงานได้ carry บานาน่าวันเป็นน้องสี่คิกซิ่งครับ
mid อยู่กลางตารางไม่อยู่ที่เก้ามันรู้สึกว่าหนักกว่าแบบฟอกว่าเอกว่าอินฟินกว่าซ็อกที่อยู่ข้างล่างวะ
เอาละครับยังดึงกันขึ้นมาได้อยู่ตรงนี้ครับกลายเป็นสองคนครับริวกับไดมาสเต้
มันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะ mid หรอไม่ใช่มันเป็นเพราะแบบว่า
โอ้โหฟอเรสกับอามูรุเกมมิ่งเอากันสุดจริงๆครับ
พวกคุณคาดหวังกับเขามากเกินทั้งที่คุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับผลงานเขาเลยอะ
เอาเลยครับมัน มันโถยิงสเปรย์ทิ้งไว้ก่อนเจ็บหนักไม่ยิงมาไม่ไหวครับรอบนี้เป็นไดมาสตี้ครับเอาจบสิบหกไป
ถูกปะ คุณแทงไว้หรอคุณเลยแบบรู้สึกว่ามันแบบหนักหนาสาหัสชิบหายมันทำให้ชีวิตกูแย่หรอหรือไม่ไม่นะผมว่าไม่นะเว้ย
โอ้เอาแล้วฮะแบบนี้ Attack All Round ครับรวมไปถึง Infinity ครับ มีโอกาสแซง Forest ขึ้นมาอันดับที่สิบสี่แทนเลยครับ
คนที่เขารับแรงกดดันจริงๆเป็นคนที่อยู่ข้างในด้วยซ้ำอ่ะแบบ คือเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาเลยเราแบบ
ดูครับเอเมเฮดนี่ บนตอนแรกบนขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วพอวงบีบกลับมานี่ตัดสินใจครับ
คนตอนนี้มึงคิดภาพเดี๋ยวคนที่อยู่ในนั้นอ่ะสี่คนหลังบงหลังบ้านอะไรเงี้ยที่ดูสี่
กำหมัดมาอยู่ในทางด้านของ
ดูจอของผู้เล่นอยู่ว่าเฮ้ยจะแชมป์เมื่อไหร่ว่าแชมป์เมื่อไหร่วะโอ้เกมนี้ออกแล้วโอเค
สั้นเลยครับ
เดินเข้าไปกอดคอบอกกันไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเกมหน้าเอาใหม่มึง
แต่รอบนอกพี่บนเขานี่โอ้โหหลายทีม ไม่ว่าจะเป็นเทียทอนไฟนะครับแอตแทกออราวครับรวมไปถึงเดเทเกมมิ่งด้วยครับ
คิดดิ ที่ความรู้สึกตรงนั้นนี่แม่งโคตรเจ็บปวดขนาดไหน เราเป็นแค่คนที่แบบเชื่อนั่งให้กำลังใจเย็ดแม่
โอ้แล้วหลังเปิดหลังเปิดแบบนี้ครับเดเทโดนยิงมาจากตี้เพอร์มูแล้วโดนสวนมาจากแฟตโอ้โห
ไอ้เชื่อเหมือนแบบว่าพอ mid ออกสิบหกแล้วแม่งเหมือนมีคนมาเอามีดมาแทงคอแล้วโวยวายสัตว์ มี
คมแต่ละคนนี้ต่างคนต่างคมนะครับ
<laughs> เออ อันนี้ผมไม่สนแล้วนะใครสมมติว่าใครผมพูดอะไรแบบนี้ใครไม่ชอบแบบจะไม่ดูผมไม่สนนะครับ
นี่ฮะลาจินเซียครับขับรถมามาแปะในวงแล้วครับอินฟินิตี้ข้างหน้าทีไฟโอ้โหอันดับหนึ่งเจอสิบหกครับชุดเดียวเลยธนดล
คือผมขอพูดตรงนี้ เพราะตอนนี้เป็นพื้นที่ผมไง วะเพราะที่จริงมันก็มีช่องหลักช่องอะไร ถ้าใครแบบไม่ชอบอะนะแต่นี่มันเป็นพื้นที่ของผมเป็นแฟนคลับอะเนาะ
และ ลากมาจบฮะตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งคนครับอินฟินิตี้เหลือสองแล้วครับ
แล้วผมก็รู้ว่าแล้วผมก็เคยผ่านว่าจุดผมอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ถ้าผมไม่เคยเป็นผู้ผมไม่เคยเป็น
ส่วนระหว่างทีไฟตอนนี้สองแต้มคิวแล้วครับ
ไปต่อเรื่อยๆนะฮะส่วนทีไฟ
นักแข่งอะผมอาจจะเป็นเหมือนพวกคุณก็ได้ที่แบบ
โอ้แล้วอ้อมมาจากจอสโพนะพี่เบนกลายเป็นว่าเข้าขวาบนเฉย
คอย คาดหวังอะไรมากๆแต่ผมรู้ผมเคยเป็นนักแข่งผมเคยอยู่ในจุดที่แบบ
ไม่หยุดไม่หย่อนอยู่แล้วตรงนี้ไปเรื่อยๆ
เฮ้ยแล้วโอซิตัสยิงมาไกลๆ
ผมอยู่ในจุดที่ล้มเหลวมากกว่ามากกว่ามากกว่าสำเร็จด้วย
เคาะใส่มาแต่ยังเอาตัวรอดไปได้ครับสำหรับธนดล
ผมเลยรู้ว่าโอ้โหความรู้สึกหรืออารมณ์อะ
ดูครับราม
แม่งแทบแบบว่าพอซ้อมเสร็จแข่งเสร็จในเกมนั้นแทบจะทิ้งตัวลงเตียงอะมันเหนื่อยหนักมากถึงมันจะไม่ได้เหนื่อยกายมัน
ได้ยินเสียง พาราชูตนี่ครับมาแล้วบอลลูน
เหนื่อยใจมัน
โอ้โห
ลงไหนครับริวกับไดมาสตี้
ไร้เรี่ยวแรงมันหนักหนานะมากแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
ลงโรงงานไม้นี่สามทีมนะครับบุรีรัมย์เอส
ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยบาทครับ
ดับเบิลยู คิวเฟิร์ม แต่เลยไปไกลเลยครับ
แล้ววงบีบต่อเขาน่าจะรอวงด้วยส่วนหนึ่งครับ
มงไปไหน
อาร์มรีเกมมิ่งอ้อยแล้วตำแหน่งโอ้ในวงแต่ว่าเหลี่ยมเนี่ยมันยากแล้วเหมือนกันนะ
<laughs> ไม่ติดให้สักหน่อยเหรอวะ
ลงตรงไหนฮะก็เหนื่อย